우리
ภายใต้หัวข้อประวัติศาสตร์ครอบครัวของอับราฮัมและ
아브라함의 가정의 역사와 어머니라는 주제를 가지고
พระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
여러분과 함께
ขอเรามาค้นหาพระประสงค์ของพระองค์
예언 속에서
ผ่านคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์ด้วย กัน
찾아보는 그러한 시간을 갖도록 하겠습니다.
ให้เราคุ้นคิดถึงเรื่องนี้สักครู่
이런 생각을 해봅시다. 그 아브라함 시대
สมมุติว่า
또
ผู้คนในสมัยอับราฮัม
3500년 전
สมัยโมเสส
그 수많은 이스라엘
และชาวอิสราเอลเมื่อ 3,500 ปีก่อน
그 시대를 살아간
ไม่รู้จักและไม่เชื่อในพระเจ้าพระเย
사람들이
โฮวา
여호와 하나님을 알지 못하고 또
จิตวิญญาณของพวกเขาทั้งหลายจะเป็นอย่างไร
과연 그들의 그 영혼의 결말은 어떠했을까? 또 2000년 전
นอกจากนี้
이 땅에 오신 예수 그리스도를
อะไรคือผลลัพธ์สุดท้าย สำหรับผู้ที่ไม่รู้จัก พระเยซูคริสต์ผู้ซึ่งเสด็จมายังโลกนี้เมื่อ 2,000 ปีก่อน
알아보지 못하고 성령 하나님으로 영접하지 못한 사람들, 이 사람들의 결말은 또 어떠했을까?
และไม่ได้ ต้อนรับพระองค์ว่าเป็นพระเจ้า
오늘날
แล้วผลลัพธ์สุดท้าย
성령과 신부를 알지
ของผู้ที่ไม่รู้หรือไม่เชื่อในพระวิญญาณและเจ้าสาวในสมัยพระวิญญาณบริสุทธิ์ล่ะ
믿지 그 사람들의 결말은 과연 또 어떨까?
เมื่อเราคุ้นคิดเกี่ยว กับเรื่องนี้
이런 것을 우리가 생각해 보게 되면
ผมคิดว่าที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้เรา
우리에게 얻게 하시고
ได้เห็น
또 깨닫게 하신 이
ได้ยิน และได้เข้าใจสัจธรรม
참으로
นี่คือสิ่งที่เราควรขอบพระคุณ
하나님
และถวายพระสิริแด่
날마다 감사와 영광을 돌려야 할
พระเจ้าทุกวัน
부분이라고
ไม่ใช่หรือ
생각이 듭니다.
วันนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้
오늘의 이 주제를 가지고 우리는
ขอให้เรา ถามตัวเองว่าใครคู่ควร
누가 과연 천국에 들어갈 수 있는 사람인가,
ที่จะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์
천국 유업을 어떤 사람이 받을 수 있을까,
ใครจะ สามารถสืบทอดแผ่นดินสวรรค์เป็นมรดก
이걸 단지
ฝ่ายเราไม่ควรเข้าใจเรื่องนี้เป็นความรู้เพียงเท่านั้น
이해할 것이 아니라
แต่ต้องมีความเชื่อและมั่นใจอย่างแน่วแน่ว่า
반드시 알다라는 절대적인 길이었구나
นี่คือหนทางที่กำหนดให้เป็นทางไปสู่อาณาจักรสวรรค์
확신하시고 믿음을 갖고서
และอีกทั้ง
하나님께서 알려주신
ทุกท่านและผมก็ต้องเดินไปตามทางแห่งความรอด
나아갈 수 있는
ที่พระเจ้าทรงเปิดเผยแก่เรา
여러분과 제가 되어야 되겠습니다. 아브라함의 가정이
ประวัติศาสตร์ครอบครัวของอับราฮัม
구원 문제에 있어서
นี่เป็นบทเรียนที่
대단히
จำเป็นและสำคัญมาก
중요한 것을 우리에게 또 알려주는
สำหรับความรอดของพวกเราครับ
그런 대목이라고 볼 수 있겠습니다.
ในครอบครัวของอับราฮัมมีอับราฮัมและซาราภรรยาของเขา
아브라함의 그 가정에 아브라함이 살고 그 아내 사라가 있었죠.
อิสอัคได้ถือกำเนิดมาจากซารา
사라에게서 이삭이 탄생합니다.
เมื่อพระเจ้าตรัสกับอับราฮัมว่า
하나님께서 아브라함에게 말씀을 주실 때
ลูกของเจ้าจะเป็นทายาทที่จะได้รับ
내 자손이 반드시
มรดกทั้งหมด
내 몸을 가정에서
ในบ้านของเจ้าอย่างแน่นอน
물려받을 후사가
อับราฮัมไม่มีบุตร
아브라함은 후손이
ด้วยเหตุนี้ฮากาซึ่งเป็นสาวใช้ของซารา
없었던 그러한 입장이었습니다. 그래서
จึงให้ กำเนิดบุตรชื่ออิสมาเอล
사라의 종으로 있던 하갈을 통해서 이스마엘이라는 자녀를 낳게 됩니다.
ให้เขา โดยผ่านเรื่องราวเหล่านี้
이것이
เราสามารถเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่าง
새 언약과 옛 언약의 관계,
พันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่ในปัจจุบัน
또 새 언약의 실체가
และตัวจริงของพันธสัญญาใหม่
누구신가를 우리에게 분명하게 알려주신
ประวัติครอบครัวของอับราฮัมจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง
아주 중요한 아브라함의 가정이라고 볼 수 있겠습니다.
이런 내용을
หากท่านอ่านกาลาเทียบทที่ 3 และ 4 โดยไม่เข้าใจประเด็นนี้
이해하지 못하는 가운데 갈라디아 3장이나 4장이나
ท่านก็จะไม่สามารถเข้าใจได้เลยว่าพระวจนะนั้นหมายถึงอะไร
등등을 읽게 된다면 말씀을 도무지 이해가 되지 않습니다. 그래서 오늘
วันนี้ขอเราพิจารณา
예수님께서
ประวัติศาสตร์ครอบครัวของอับราฮัมอย่างละเอียดถี่ถ้วน
아브라함의 가정에 대해서 잘 들여다보면서 하늘 어머니의 역할,
เพื่อทำความเข้าใจบทบาทของพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์ในครอบครัวของอับราฮัม
아브라함의 가정에서 어떤 역할을 하시는지, 그 역할을 참여하지 아니하는 사람들은
และยืนยัน ว่าหากไม่มีส่วนใน
영원한 천국의
บทบาทของพระองค์
유업을 받을 수 없다는 사실을
จะไม่มีใครสามารถสืบทอดอาณาจักร สวรรค์ที่นิรันดร์ได้
확인을 한번 해보도록 하겠습니다.
เพื่อเราเข้าใจมากขึ้น
누가복음 16장 19절에 예수님께서는
พระเยซูทรงประทานคำอุปมาที่
중요한
สำคัญมากไว้ในลูกาบทที่ 16 ข้อที่
비유를 한 가지 해주셨죠. 16장 19절에
19 บทที่ 16 ข้อที่ 19 ครับ ยัง มีเศรษฐีคนหนึ่งนุ่งห่มผ้าสีม่วงและผ้าป่านเนื้อดี
한 부자가 있어 자신옷과 원수 옷을 입고
รับประทานอาหารอย่างประณีตทุกวันทุกวัน
날마다 밥을 연락하는데
และมี คนขอทานคนหนึ่งชื่อลาซารัสเป็น
나사로가 있다가 거지
แผลทั้งตัว
헌데를 앓고
นอนอยู่ที่ประตูรั้วบ้านของเศรษฐี
그 부자의 대문에
และเขาใคร่จะกินเศษ
부자의 집에서 떨어지는 것으로
อาหารที่ตกจากโต๊ะ ของเศรษฐีนั้น
배불리려 하니
แม้สุนัขก็มาเลียแผลของเขา
심지어 개도 와서 그 헌데를 핥더라.
อยู่มาคนขอทานนั้นตาย
이에 그 거지가 죽어
และเหล่าทูตสวรรค์ได้นำเขาไปไว้ที่อกของอับรา
천사들에게 실려가
ฮัม
아브라함의 품에 들어가고
ฝ่ายเศรษฐีนั้นก็ตายด้วย และเขาก็ฝังไว้
부자도 죽어 장사되매
และเมื่ออยู่ในแดนมรณาเป็นทุกข์ทรมานยิ่ง
저가 음부에서
นัก
고통 중에 눈을 들어
เศรษฐีนั้น
멀리 아브라함과 그 옆에 있는
จึงแหงนดูเห็นอับราฮัมอยู่แต่ไกล และลาซารัส
나사로를 불러 가로되
อยู่ที่อกของท่านเศรษฐีจึงร้องว่า
아버지 아브라함이여
อับรา ฮัมบิดาเจ้าข้าขอเอ็นดูข้าพเจ้าเถิด
나를 긍휼히 여기사 나사로를 보내어
ขอใช้ลาซา รัสมา
손가락 그물을 찍어
เพื่อจะเอาปลายนิ้วจุ่มน้ำมาแตะลิ้นของข้าพเจ้าให้เย็น
내 혀를 시원하게 하소서 했습니다.
พระเยซูทรงใช้คำอุปมา
예수님께서
นี้
천국과 지옥에 대한 장면을
เพื่อแสดงให้เราเข้าใจถึงสวรรค์และนรก
알려주시기 위해서 이 비유의 말씀을
อย่างไรก็ตาม
주셨습니다.
มีประเด็นสำคัญ อีกประการหนึ่งถูกเขียนอยู่ในข้อที่ 24 เศรษฐีเรียกใครว่าบิดาครับ
근데 여기 한 가지 중요한 24절에 있죠. 그 부자가 아버지를 누구라고 불렀습니까? 거지도 죽었고
นี่เป็นโลกที่ทั้งคนขอทานและ เศรษฐีเข้าไปหลังจากที่พวกเขาตาย
부자도 죽었고 죽어서 간 세계입니다.
โลกที่ผู้คนเข้าไปหลังจาก
죽어서
ความตายคือโลกฝ่ายวิญญาณ
세계라고 한다면 영의
ในโลกฝ่ายวิญญาณ
세계에서 아버지
ไม่มีผู้ใดจะถูกเรียกว่า
오직
บิดา
하나님 외에는 없습니다.
นอกจากพระเจ้าเท่านั้น
근데 여기서
แต่ในพระคำข้างต้น
아버지 하나님이여 할 이 대목에
ควรมีบันทึกว่าพระเจ้าบิดาเจ้าข้าแต่ กลับมีบันทึก
하나님이여라고 이렇게
ว่าอับราฮัมบิดาเจ้าข้า
표현이 되어 있습니다. 그렇다면 결국
กล่าวคือเราก็สามารถเข้าใจได้อย่างชัดเจนว่า
아브라함은 하나님 하나님을 나타내기 위한 그런 인물이라는 사실을
อับราฮัม เป็นสัญลักษณ์แทนพระเจ้า และเขาเป็นคนที่ถูกใช้เปรียบแทนพระเจ้า
확실히 볼 수 있습니다.
เช่นนั้นแล้ว
그렇다면
เราจะได้รับมรดกแห่งอาณาจักร
하나님 나라의 유업을
ของพระเจ้าโดยผ่านทางผู้ใด
누구를 통해서 과연 얻을 수 있는 것인가? 이 문제가
นี่เป็น ปัญหาใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับความรอดของ
가장 큰
เรา
구원에 대한 그 문제인데요.
ทุกท่าน คิดว่าเงื่อนไขที่สมบูรณ์ในการเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์คืออะไรครับ
천국에 갈 수 있는 무엇이라고 생각합니까?
เราต้องเชื่อพระเจ้าใช่ไหมครับ
하나님을 그렇죠?
และเราต้องยำเกรงพระองค์ครับ
그리고 경외해야 되겠습니다.
อย่างไรก็ตาม
그런데 이 하나님이
แม้ว่าพระเจ้าจะทรงสถิตกับเรา
우리와 같이 계시는데도 불구하고 요한복음
ในหนังสือยอห์นบทที่ 1มีเขียนไว้
보면
ว่า
아무도 그를
ไม่มีใครต้อนรับพระองค์
영접지 않더라고 되어 있습니다.
เนื่องจากเราไม่สามารถเข้าสู่สวรรค์ได้
영원히 갈 수가 없는 상황이기 때문에 오늘
โดยไม่ได้ต้อนรับพระองค์ เราจึงต้องค้นหาทุกเส้นทางที่ทรงสำแดงผ่านครอบครัวของอับราฮัมเพื่อที่เราจะสามารถต้อนรับพระองค์ได้
영접할 수 있도록 아브라함의 그 가정을 통해서 하나님께서 주시는 길을 발견해야 되겠습니다. 그럼 지금
ดังที่กล่าวไว้ในลูกาบทที่ 16 อับราฮัมผู้ถูกเรียกว่าบิดา
누가복음 16장에서 천국에서 아버지라고 불리고
ในอาณาจักรสวรรค์
아브라함은
เป็น สัญลักษณ์แทนพระเจ้า
하나님을 나타내는 천국 갈 수 있는
พระเจ้าทรงอนุญาตให้เราพบหนทางไปสู่สวรรค์
하나님께서는 그 가정의 역사 속에
จากประวัติศาสตร์ของครอบครัวอับราฮัม
발견하게끔 해주신 대목을
มายืนยันด้วยกัน
우리 창세기 15장에서
ในปฐมกาลบทที่ 15 ปฐมกาลบทที่
확인해 보도록 합시다. 창세기
15 บทที่ 15 ข้อ
15장 1절의 말씀 보시면
ที่ 1 กล่าวว่า อยู่มาพระดำรัสของพระเจ้า
이후에 여호와의 말씀이 이상 중에
มาถึงอับรามด้วยนิมิตว่า
아브라함에게 임하여 가라사대
อับรามเอ๋ยเ
아브라함아 두려워 말라.
จ้าอย่ากลัวเลย
나는 너의 보배요
เราเป็นโล่ของเจ้า
너의 지극히 큰 상급이라.
บำเหน็จของเจ้าจะยิ่งใหญ่ อับ รามทูลว่า
아브라함이 가로되 주 여호와여
ข้าแต่พระเจ้า พระองค์จะทรงโปรดประทานอะไรแก่ข้าพระองค์
무엇을 내게 주시려니까? 나는 무자하오니
โดยว่าข้า พระองค์ยังไม่มีบุตรเลย
나는 자식이 없사오니 나의 상속자는
และเอลีเยเซอร์ชาวเมืองดามากัสคนนี้จะเป็นผู้รับมรดก
이 다메섹 엘리에셀이니이다. 즉
ของข้าพระองค์
자기 집에서 길리웠던 그 종
เอลีเยเซอร์เป็นคนรับใช้
엘리에셀, 참
ที่อับราฮัมเลี้ยงดูในบ้านของเขา
충성스러운
เขาเป็นคนรับใช้ที่ซื่อสัตย์
그런 종이었습니다.
อับ ราฮัมทูลว่า
자식이 없는 내
เนื่องจากข้าพระองค์ไม่มีบุตร
어떤
ข้าพระองค์จึงจะมอบมรดกทั้งหมดให้แก่เอลีเยเซอร์
가서 이 엘리에셀에게 필요 없고
คือจะให้คนนี้เป็นทายาทของข้าพระองค์
물려주고 그래서 이 사람을 상속자로 삼고자 합니다.
ขอเรามาดูคำตอบของพระเจ้าอย่างละเอียดถี่ถ้วนด้วยกัน
하나님께서 주신 답변을 한번 잘 들어보세요.
ข้อที่ 3 ครับ
3절입니다.
อับ รามทูลอีกว่าพระองค์ไม่
아브라함이 또
ได้ทรงประทานบุตรให้แก่ข้าพระองค์และคนที่เกิด
주께서 내게 씨를 아니하시고 내 집에서 길리운 자가
ในบ้านของข้าพระองค์ก็จะเป็น ผู้รับมรดกของข้าพระองค์
나의 후사가 될 것이라.
ครั้นแล้วพระ ดำรัสของพระเจ้ามา
여호와의 말씀이 그에게 임하여 가라사대
ถึงอับรามว่าคนนี้จะไม่ได้เป็นผู้รับมรดกของเจ้า
그 사람이 너의 후사가 아니라. 예. 이 사람이
พระเจ้าตรัสว่าชายคน นี้ซื่อสัตย์และทำงานเก่งก็จริงแต่เขาไม่ได้เป็น
충성스럽고 일은 참 잘하죠. 그러나
ผู้รับมรดกของเจ้า
후사로 삼을 수 있다. 너의 후사는
แล้วผู้รับมรดกต้อง มีคุณสมบัติ
어떤 자격을 갖춰야 된다고 했습니까?
อย่างไรครับ แต่บุตรชายของเจ้าเองจะเป็น
내 몸에서 날자가
ผู้รับมรดก
내 후사가 되리라 하시고
ของเจ้า พระองค์จึงพา อับรามออกมากลางแจ้งแล้วตรัส
저녁에 밖으로 나가 가라사대
ว่า
하늘을 우러러
มองดู ฟ้า
별을 셀 수 있나고
ถ้าเจ้านับดาวทั้ง หลายได้ก็นับไปเถิด
또 그에게 이르시되 내 자손이
และพระองค์ตรัสว่าพงพันธุ์ของเจ้าจะมากมายเช่นนั้น
이와 같으리라. 내 자손이 하늘에
พงพันธุ์ของเจ้าจะมากมายดั่งดวงดาวบนท้องฟ้า เมื่อเราพิจารณาอายุของอับราฮัม
나이는
เมื่อนั้นเขามีอายุมากเกินที่จะมีบุตรได้
입장은 못 되고
แต่พระเจ้าตรัสว่าพงพันธุ์ของเจ้าจะมากมายเช่นนั้น ดังนั้น
그러니 내 집에서 길리온
เจ้าอย่าแต่งตั้งเอลีเยเซอร์ผู้รับใช้ของเจ้าที่เกิดในบ้านของเจ้า
엘리에셀이라는 그 종은 유업자로는
เป็นผู้รับ มรดกของเจ้า
해서는 안 된다. 이렇게 이제 말씀을 주셨습니다.
พระเจ้าตรัสว่า
반드시 내 몸에서 날 자가
บุตรชายของเจ้าเอง
내
จะเป็นผู้รับมรดกของเจ้าอย่างแน่นอน
후사가 될 것이라고 하나님께서 말씀을 주셨습니다. 자, 그에 의해서
ตามพระวจนะของพระองค์
결국
ในที่สุด
아브라함의 몸에서
บุตรชายได้เกิดจากอับราฮัม
자녀가 이제 탄생하게 됩니다. 그 당시
ในเวลานั้นซารา
아브라함의 부인이었던
ภรรยาของอับราฮัม
사라도 나이가 많았기 때문에
ก็มีอายุมากมิต่างกัน
자녀를 잉태할 수 있는
เธอก็เกินวัย
이런
ที่สามารถมีลูกได้
시간이었습니다.
ด้วยเหตุนี้
자기 몸종으로
ซารา จึงยกฮากา
데리고 있던 하갈이라는
คนอียิปต์หญิงคนใช้ของตน
여인을 이제
ให้เป็นภรรยาคนที่สองของอับราฮัม
아브라함의 후처로서 드리게 되는데요.
อับราฮัม
그렇게 해서라도
พยายามทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จโดยใช้มาตรการเหล่านี้
것을 이루려고 했습니다.
ครั้นพระเจ้าตรัส
이 모든 날짜가 내 후손을
ว่า บุตรชายของเจ้าเองจะเป็นผู้รับมรดกของเจ้า
했습니다. 결국
เขาจึงคิดว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่น
자녀가 탄생하려면 할 수밖에 이제
นอกจากต้องมีภรรยาคนที่สอง
없다라고 생각해서
ต่อ มาเขาก็ได้บุตรที่มีชื่อว่าอิชมาเอล
후처로 두고 이스마엘이라는 자녀를 낳게 되죠.
บทที่ 16 ข้อที่
16장 10절의 말씀 보시면
11 กล่าวว่า ทูตพระเจ้ากล่าวแก่นางอีกว่า
여호와의 사자가 또 그에게 이르시되
นี่แน่เจ้ามีครรภ์แล้วจะ
네가 잉태하였으니 아들을 낳으되
คลอดบุตรชาย
그 이름을
และจะตั้งชื่อบุตรนั้น ว่า
이스마엘이라 하라.
อิชมาเอล เพราะพระเจ้าทรงรับฟังความทุกข์ร้อนของเจ้า
이는 여호와께서 네 고통을 들으셨으니
บุตร นั้นจะเป็นดั่งราป่า
그가 사람 중에 같이
มือเขาจะต่อสู้คนทั้งปวง
하였고 그 손이 모든 사람을 치겠고
และมือคนทั้งปวงจะต่อสู้เขา เขาจะอาศัยตรงหน้าพี่น้องของเขา
모든 사람이 그를 쫓아오리니 그가 모든 형제의 바깥에서 살리라.
นาง ฮากาจึงเรียกพระนามพระเจ้าผู้ตรัสแก่ตนว่า
하갈이 자기에게 이르시되
พระองค์เป็น พระเจ้าผู้ให้เห็น
여호와 이름을 관찰하시는
และพูดว่าข้าพเจ้าได้
하나님이라 하였으니
เห็นพระองค์ที่นี่
이는 내가 어떻게
แล้วยังมีชีวิตอยู่ได้อีกจริงหรือ
여기서 너를 관찰하시는 하나님을 배웠는고 하며
เหตุฉะนี้จึงเรียกชื่อบ่อน้ำนั้นว่า
이러므로 그 브엘라 해로이라
เบเอราไฮรอย
하였으며
อยู่ระหว่างเมืองคาเดช
이것이 가데스와 베렛 사이니라.
กับเมืองเบเรส
15절의 말씀 보시면
ข้อที่ 15 ครับ นางฮากามีบุตร
하갈이 아브라함의 아들을 낳으매
ชายกับอับราม อับรามตั้งชื่อบุตรที่นางฮา
아브라함이
กาคลอดนั้นว่าอิชมาเอล
하갈에 낳은 그 아들을 이름하여
เมื่อนางฮากาคลอดอิชมาเอลให้แก่อับรามนั้นอายุอับราม
이스마엘이라 하였더라. 하갈이 아브라함에게 이스마엘을 낳을 때 아브라함은
ได้ 86 ปี
86세였더라.
แม้ว่าอิชมาเอลจะเป็นบุตรของอับราฮัม
이스마엘이 아브라함의 몸에서 태어난 자녀이긴 하지만
แต่ให้เรามาดูว่าพระเจ้าทรงตัดสินเกี่ยวกับ
하나님께서 이 이스마엘에 대해서
การเป็นทายาทของอิชมาเอลว่าอย่างไร
율법에서 어떤 결정을 내려주시는지
บทที่ 17 ข้อที่ 1 ครับ
17장 1절입니다.
เมื่ออายุอับราม
아브라함이 99세 때
ได้ 99 ปี
여호와께서
พระเจ้าทรงปรากฏแก่อับรามและตรัส
아브라함에게 나타나서
แก่ท่านว่าเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์จงดำเนินอยู่ต่อหน้าเรา
그에게 이르시되 나는 전능한 하나님이라. 너는 나를 행하여 행하라.
และเป็นคนดีพร้อม
내가 내 언약을 나와
เราจะทำพันธสัญญาของเราระหว่างเรากับเจ้า
내 사이에 세우고 너로 심히 번성하리라 하시고
เราจะ ทวีพงพันธุ์ของเจ้าให้มากขึ้นอย่างยิ่ง
아브라함이 엎드리되
อับรามก็กราบลงถึงดิน
하나님이 또 그에게 이르 가라사대
พระเจ้า ตรัสแก่ท่าน
내가 너와 내 언약을 세우리니
ว่า นี่พันธสัญญาของเรากับเจ้า
너는 뭐가 된다고요?
เจ้าจะเป็นอะไรครับ เจ้าจะเป็นบิดา
열국의 아비가 되리라.
ของประชาชาติมากมาย
이제 후로는 네 이름을
ชื่อของเจ้าจะไม่ใช่ อับรามอีกต่อไป
아브람이라 하지 아니하고
เจ้าจะมีชื่อใหม่คืออับราฮัม
아브라함으로 하리라. 이는 내가 너로
เพราะเราให้เจ้าเป็นบิดาของประชาชาติมากมาย
열국의 아비가 되게 함이라고 했습니다. 그리고
ดูต่อในข้อที่ 15 ครับ
15절에 넘어가 보겠습니다.
พระเจ้าตรัสกับอับราฮัมว่า
하나님이 또 아브라함에게 이르시되 내 아내 사래의
ส่วนซารายภรรยาของเจ้านั้นเจ้าอย่าเรียกนางว่าซาราย
이름을 사래라 하지 말고 그 이름을
แต่จงเรียกนางว่าซาลา
사라라.
เราจะอวยพร
내가 그에게 복을 주어
แก่นาง และยิ่งกว่านั้นอีก
그로 네게 아들을 낳아주게 하리라.
โดยนางนี่แหละเราจะ ให้บุตรชายคนหนึ่งแก่เจ้าเราจะอำนวยพรแก่นาง
내가 그에게 복을 주어 그로 복을 내게 한다고
และนางจะให้กำเนิดแก่ชนหลาย
응답이 하리라고 되어 있습니다.
ชาติคือให้นางเป็นมารดาของชนชาติทั้งหลาย
아브라함의 만국의
พ
아비가 될 것이다.
ระเจ้าตรัสกับอับราฮัมว่าเราจะให้เจ้าเป็นบิดาของประชาชาติมากมาย
사라의 영혼이 응답되게 하라.
และกับซารา ว่า
만족의 열왕이
นางจะเป็นมารดาของชนชาติทั้ง
그에게서 나리라고 했습니다.
หลาย กษัตริย์ของชนชาติหลายชาติจะมาจากนาง
이렇게 이제 하니까
และอับราฮัมก็ซบหน้าลงหัวเราะคิดในใจว่า
아브라함이 기뻐하여 웃으며 심중에 이르되 100세 된 사라가
ชายผู้มีอายุ100ปีแล้วจะมีบุตรได้หรือ
사라는 90세니
ซาราผู้มีอายุ 90 ปีแล้วจะคลอดบุตรหรือ
어찌 생산하리요 하고
และอับราฮัม ทูลพระเจ้าว่า
아브라함이 이에 하나님께 고하되
โอ้ขอให้อิชมาเอล
이스마엘이나 하나님 앞에 살기를.
มีชีวิตอยู่ต่อพระพักตร์พระองค์ อับราฮัม
괜히 자신의 가정을 말해서
กังวลและคิดว่าเรากำลังรบกวนให้
하나님께서
พระเจ้าทรงทุกข์
뜻하지 않고
พระทัยเพราะเรื่องครอบครัวของเราหรือเปล่า
폐를 끼치는 것은 아닌가 그 마음에서
จะไม่ดีกว่าหรือถ้าอิชมาเอลจะดำเนินชีวิตต่อพระพักตร์พระเจ้าโดยไม่มีปัญหาใดๆและสืบทอดวงตระกูลต่อไป
그냥 이스마엘이나 하나님 앞에 별탈 없이 살면 대를 이어가는 것이 좋지 않겠습니까 하는 뜻에서
ด้วยความคิดเช่นนี้ เขาจึงทูลแด่พระเจ้าว่าขอให้อิชมาเอลมีชีวิตอยู่
이스마엘이나 하나님 앞에 살기를
ต่อพระพักตร์พระองค์
원하나이다라고 이렇게 고했습니다.
ข้อที่ 19 กล่าวว่า
19절의 말씀 보시면 하나님이 가라사대
พระเจ้าตรัสว่ามิใช่
아니요,
แต่ซาราภรรยาของเจ้าจะคลอดบุตรชายคนหนึ่งให้เจ้า
내 아내 사라가 두 내게 아들을
และเจ้าจงตั้งชื่อเขาว่าอิสอัค
너희는 그 이름을
เราจะตั้งพันธสัญญาของเราไว้กับเขา
이삭이라 하라. 내가 그와 내 언약을 세우리니
เป็นพันธสัญญานิรันดร์
그의 후손에게
แก่เชื้อสายของเขาซึ่งตามเขามา
영원한 언약이 되리라.
พระเจ้าตรัสว่าซารา
이렇게 하나님께서 내 아내
ภรรยาของเจ้าจะคลอดบุตรชายให้เจ้า
사라가 아들을 낳을 것이니
และเราจะตั้งพันธสัญญาของ
아들을
เรา
이삭을 통해서
ผ่านทางอิสอัค
내 언약을
บุตรชายของ นาง
세우리라 것이다. 결국 아브라함의 가정의
พระเจ้าทรงปรารถนาให้อิสอัคเป็นผู้รับมรดกของครอบครัวอับราฮัม
자로 하나님께서 이삭이 되기를 바라셨고
จึงทำให้อิสอัค
또 이삭이 되는 모든 가정이
ได้รับทรัพย์สิน ทั้งหมดของอับราฮัมเป็นมรดกในท้ายที่สุด
얻게
ขอเรามาสรุป เรื่องเหล่านี้
그럼 우리가 여기서 한번
ด้วยกันก่อนนะครับ
정리를 해보면
ในลูกาบทที่ 16 มีการกล่าวไว้ว่าอับราฮัมเป็นสัญลักษณ์แทนพระเจ้า
아브라함은 하나님을 표상하는 인물이라고 누가복음 16장에 기록했습니다.
มีผู้แข่ง
아브라함의 가정의 모든 권력을 이어받을
ที่ สามารถสืบทอดมรดกของครอบครัวอับราฮัมทั้งหมด 3 คน
상속자 후보자가 세 사람이 있었습니다.
คนแรกคือเอลีเยเซอร์
첫째 엘리에셀,
คนที่สองคืออิชมาเอล
둘째가 이스마엘, 셋째가 이삭.
และคนที่ 3คืออิสอัค แต่หากเราพิจารณาให้ละเอียด
근데 자세히 한번 보시면 하나님께서
พระเจ้าทรงปฏิเสธคน
첫째 엘리에셀에게 대해서
แรกคือเอลีเยเซอร์ โดยตรัสว่าเขาไม่ใช่ผู้รับมรดกของเจ้า
너는 상속자가 아니다 라고 거절을 하셨습니다.
แล้วเอลีเยเซอร์ขาดคุณสมบัติ
그는 어떤 자격을 가지고 있습니까?
อะไร เราจำเป็นต้องพิจารณา คำถามนี้ให้ละเอียดถี่ถ้วน
살펴볼 필요가 있습니다. 여기에는
คำตอบของคำถามนี้มีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับบิดามารดาของ
아버지 어머니라는 문제가 아주 중요하게
ผู้แข่งแต่ละคน
결부되어 있었습니다.
เอลีเยเซอร์
엘리에셀은 어릴 때부터
ได้รับการเลี้ยงดูมาเป็นคนรับใช้
종으로서 그 집에서
ในบ้านของอับราฮัมตั้งแต่เด็ก
길러 자랐습니다.
ตามกฎหมายของอิสราเอล
이스라엘의 율법적으로 보면 아버지 어머니가
เมื่อบิดามารดาเป็นคนรับใช้ในบ้าน
다 집안의 종이 되면
เด็กที่เกิดมา ก็จะต้องถูกเลี้ยงเป็น
태어나는 자녀 역시도
คนรับใช้ในครัวเรือน
종으로서 그 집에서
นั้น
살아날 수밖에 없도록 되어 있습니다.
ดังนั้น
결국
เมื่อเราเห็นคำพูดของอับราฮัมเกี่ยวกับเอลีเยเซอร์ที่ว่า
엘리에셀이 집에서 기름지고 나왔다는 이 표현을 통해서 볼 때
คนที่ เกิดในบ้านของข้าพระองค์ก็พิสูจน์แล้วไม่ใช่หรือครับว่า
엘리에셀의 아버지도 어머니도
บิดามารดาของเอลีเยเซอร์เป็นใคร
누구였다는 사실이 아닙니까?
พวกเขาทั้งหมดเป็นคนรับใช้ไม่เป็นไทครับ
다 종이었습니다. 자유자가 아니었습니다.
พระเจ้าจึงตรัสว่า
그래서 결국 하나님께서는
ถึงแม้เขาจะซื่อสัตย์และทำงานเก่งมาก
정직하고 일은 참 잘하지만
แต่เอลีเยเซอร์จะไม่ได้เป็นผู้รับมรดกของเจ้า
엘리에셀은 아니다 말이에요.
แล้วข้าพระองค์ควรเลือกใครเป็นผู้รับมรดกพระ
그럼
เจ้าข้า
유업자를 어떻게 정합니까?
เมื่ออับราฮัมถามพระเจ้า
내 몸에서 난 자가
ตรัสว่า บุตรชายของเจ้าเองจะเป็นผู้รับ
유업자가 되어야 된다
มรดกของเจ้า
알려주셨습니다.
ด้วยเหตุนี้ฮากาหญิงคนใช้ของซา
사라의
รา
몸을 되었던
จึงให้กำเนิดบุตรชายชื่ออิชมาเอลให้อับราฮัม
하갈을 통해서 이스마엘이라는 자식을 얻습니다.
อย่างไร ก็ตาม
그래서 거기도 보면
แม้ว่าบิดาของเขาคืออับราฮัม
아버지는 종으로서 자유자였지만
ผู้เป็นไท แต่มารดาของเขาเป็นทาสไม่ใช่
어머니는
หญิงที่เป็นไท
자유자가 아니고 종이었습니다.
นี่จึงเป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงเรียกอิชมาเอลว่าเป็นทาส
그래서 이스마엘에 대해서는 하나님께서 성경에서 말씀하시기를 갈라디아서 보면 종이라고 표현했습니다.
ในหนังสือกาลาเทีย ขอเรามาพิจารณาดูกาลาเทียบทที่
갈라디아서 4장
4 ข้อ 21 ด้วยกัน
21절의 말씀 보겠습니다.
ท่านที่อยากอยู่ใต้ธรรมบัญญัติ
내게 말하라.
ถ้าไม่ได้ฟังธรรมบัญญัติ หรือ
율법 아래 있고자 하는 자들아, 율법을 듣지 못하느냐.
จงบอกข้าพเจ้าเถิดเพราะมีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า
기록된 바 아브라함이 두 아들이 있었는데
อับรา ฮัมมีบุตรสองคน คนหนึ่งเกิดจากหญิงทาสอีกคนหนึ่งเกิดจากหญิงที่เป็นไท
하나는 계집종에게서 하나는 자유하는 여자에게서 났다 하였다고 했습니다.
อับราฮัมมีบุตรชายสองคน
두 아들이 있었는데 두 아들 중에
คนหนึ่งเกิดจากหญิงทาส
하나는 계집종에게서
เขาคือใครครับ
났습니다. 누굽니까?
ใครเกิดจากฮากาหญิงทาสครับ
계집종 하갈의 몸에서 난 누구죠?
เขาคืออิชมาเอล
이스마엘이고,
ยังมีเขียนไว้ด้วยว่า
하나는 자유하는 여자에게서 났다 했으니
อีกคนหนึ่งเกิดจากหญิงที่เป็น ไทใครเป็นบุตรชายที่เกิดจากซาราหญิงที่เป็นไท
자유하는 여자 사라에게서 태어난 아들은 누굽니까?
คืออิสอัคครับ
이삭이죠.
ข้อที่ 23 กล่าวว่า
23절에 보시면
บุตรที่เกิดจากหญิงทาสก็คือนางฮากา
계집종에게서는 즉 하갈에게서
นั้นก็เกิดตามธรรมดา
육체를 따라 나오고 자유하는 여자에게서
แต่ส่วนบุตรที่เกิดจากหญิงที่เป็นไทก็คือนางซารานั้นเกิดตามพระสัญญา
즉 사라에게서 약속으로 말미암아 이것은 비유는 이 여자들의 두 언약,
ข้อความนี้เป็นอุปมาผู้หญิงสองคนนั้นได้แก่พันธสัญญาสองอย่าง
하나는 시내산으로부터
คนหนึ่งมาจากภูเขาซีนายเขาลูกเป็นทาสคือนางฮากา
종을 낳은 자니 곧 하갈하라 했습니다. 하갈이 낳은 그 아들
บุตรชายที่ฮากาให้กำเนิดนั้น
성경에서는 종이라고 이렇게
ถูกเรียกว่าเป็นทาสในพระคัมภีร์
정의하고 이 굉장히 지금 중요한 대목입니다.
นี่เป็นประเด็นที่สำคัญมากที่เราต้องจดจำไว้
기억해 둬야 될 부분입니다.
ตรงกันข้าม
그럼 이삭에 대해서는
พระเจ้าตรัสว่าอะไรเกี่ยวกับอิสอัค
하나님께서 어떻게 말씀을 하셨는가?
ให้เราย้อนกลับไปที่ปฐมกาลบท
창세기 17장 19절의 말씀 다시
ที่ 17 ข้อที่ 19 ครับ พระเจ้าตรัสว่ามิใช่
하나님이 가라사대 아니라
แต่ซาราภรรยาของเจ้าจะคลอดบุตรชายคนหนึ่งให้
내 아내 사라가 분명 내게 아들을 낳으리니
เจ้า และเจ้าจงตั้งชื่อเขาว่าอิสอัค
너는 그 이름을 이삭이라.
พระเจ้า จะทรงตั้งอะไรกับเขาครับ
내가 그와 맹세를 세우겠다고 했습니까?
เราจะตั้งพันธสัญญาของเราไว้กับเขา
내 언약을 세운다.
เป็นพันธสัญญานิรันดร์แก่เชื้อสายของเขาซึ่งตามเขามา
그의 후손을 영원한 언약이 될 것이다 했습니다. 결국 하나님께서
กล่าวคืออิสอัคบุตรชายของอับราฮัม
언약으로 맺어놓은
เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรไว้
바로 이삭이라는
ด้วยพันธสัญญาใช่ไหมครับ
아들이 아니겠습니까?
มาดูบิดามารดาของเอลีเย
그렇다면
เซอร์กันอีกครั้ง
엘리에셀의 부모에 대해서 다시 한번 정리해보면
บิดาของเอลีเยเซอร์
엘리에셀은 아버지도
ไม่เป็นไทแต่เป็นทาส
자유자가 아닌 종이고
และ มารดาของเขา
어머니도 자유자가 아닌
ก็ไม่ได้เป็นไทแต่เป็นทาสเช่นกัน
종이었습니다. 그래서 하나님께서는
พระเจ้าจึงทรง สรุปว่าเขาไม่สามารถเป็น
아브라함의 가정의 유업을 받지 못한다고
ผู้ที่จะได้รับมรดกของครอบครัวอับราฮัม
이렇게 결론을 내렸습니다.
สำหรับอิชมาเอล
이스마엘
บิดาของเขาคืออับราฮัมผู้เป็นไท
아버지는 아브라함이었습니다.
แต่มารดาของเขาคือฮากาหญิงทาส
그러나 어머니는 노예였던 하갈이었습니다.
แม้ว่าบุตร ชายของฮากา
하갈이 낳은 그 아들은
จะเป็นบุตรชายของอับราฮัม
실제로 아브라함의 아들이긴 하지만
แต่ท้ายที่สุดเขาก็ถูกอธิบายว่าเป็นเพียงทาส
결과적으로는 종이라고 이렇게 표현했습니다.
ด้วยเหตุ นี้เขาได้รับมรดกหรือไม่ครับ
그래서 결국 한다고요?
ทั้งเอลีเยเซอร์และอิชมาเอล
엘리에셀이나 이스마엘에게는
ไม่ได้รับอนุญาตให้รับมรดกของอับราฮัม
아브라함의 유업이 허락되지가 않았습니다.
แต่ในท้ายที่สุด
결국 이삭에게
มรดกทั้งหมด
그 모든 유업이 넘어가게 되는데요.
ก็ตกเป็นของอิสอัค หากเราพิจารณาอิสอัคอย่างละเอียดถี่ถ้วน
이삭을 살펴보시면 이삭은 아버지가 아브라함으로서
ก็จะพบว่า บิดาของอิสอัคคืออับราฮัมผู้เป็นไท
자유자, 어머니는 사라로서
และมารดาของเขาคือซาราหญิงที่เป็นไท
자유자. 그래서 하나님께서 결국
พระเจ้าจึงทรงอนุญาตให้
이삭에게 아브라함의 가정에
อิสอัค ได้รับ มรดกทั้งหมดของครอบครัวอับราฮัมครับ
유업을 전부 받을 수 있도록 이와 허락을 해놓으셨습니다.
เรื่องการรับมรดกของครอบครัวอับราฮัมแสดงให้เราเข้าใจว่า
아브라함 가정에 받는 결국 우리가
เราจะรับอาณาจักรนิ รันดร์ของพระเจ้าเป็นมรดกได้
영원한 하나님 나라의 유업으로
อย่างไร
어떻게 하면 받을 수 있는가?
เงื่อนไข
이게
ที่แน่นอน
결정적인
สำหรับการ นี้คืออะไร
조건이 과연 무엇일까?
ยังมีกล่าวว่า
여기서 위에
เยรูซาเล็มซึ่งอยู่เบื้องบนนั้นเป็นไทเป็นมารดาของเราทั้งหลาย
자유자, 유업이라 자유자라는 뜻이
เป็นไทหมายความว่าอะไร
누가 자유자입니까?
ใครคือผู้เป็นไทครับ
하나님만이 자유자입니다.
พระเจ้าเท่านั้นครับที่เป็นไท
왜냐하면
เพราะมีเขียนไว้ว่า
우리 모든 인간 인생은
มนุษย์เราทุกคนเป็นทาสของบาป
죄의 종이라고 되어 있습니다.
พวกเราเองก็เคยถูกคุมขังภายใต้ความบาปและเป็นทาสของบาปมาก่อน
우리 역시도 다 죄악에 가두어져 죄의 종노릇을 해왔습니다.
อย่างไรก็ตาม สำหรับผู้ที่ได้พบกับพระบิดาและพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
우리 하늘 아버지, 하늘 어머니 사람
พระเจ้าทรง ประทานพระกาย
아버지 어머니의 자녀가 되게 하기 위해서
อันบริสุทธิ์ และพระโลหิตอันล้ำค่าให้พวกเขา
하나님께서는 살과
เพื่อให้พวกเขาได้กลาย เป็น
보혈의 피를
บุตรของพระบิดาพระมารดา
내 자녀로
และทรงประทับตราให้เป็นบุตรของพระองค์
앉혀놓으셨습니다.
นี่หมายความว่า
영원한 하늘 가나안 땅을
ผู้ที่จะสืบทอดแผ่น ดินคานาอันแห่งสวรรค์ที่นิรันดร์นั้น
유업으로 받을 아버지 하나님과
จะต้องเป็นบุตรที่สมบูรณ์ของพระบิดาและพระมารดา
어머니 하나님의 완벽한 자녀여야만 된다는 것입니다.
ดังนั้น
그러면
ในทุกวันนี้
오늘날
คนที่พูด ว่า
세상에서 아버지 하나님도 못 믿고
ตนไม่เชื่อในพระบิดาและพระมารดา
어머니 하나님도 못 믿겠다 하는
และไม่เชื่อในพระเจ้าจะสามารถสืบทอด
하나님을 못 믿는다고 하는 사람에게
อาณาจักรของพระเจ้า เป็นมรดกได้หรือไม่
하나님 나라가 유업으로 주어질 수 있습니까?
คนเหล่านี้จะเป็นคนแรก
이 사람들은 유업의 대상에서
ที่ถูกตัดออกจาก ผู้ที่จะรับ
제일 먼저 배제될 사람입니다.
มรดกครับ ผ่านผู้แข่งขันทั้ง3คน
아브라함의 이 세 상속자를 통해서,
ที่จะรับ มรดกของครอบครัวอับราฮัม
세 후보자를 통해서
พระเจ้าทรงแสดงให้เราเห็นโลกแห่งความเชื่อ
전 세계 믿음의 세계를
ของผู้คนในโลก
우리 하나님께서
ในสมัยปัจจุบัน
보여주신 대목이라고 볼 수 있습니다.
คนเหล่า นั้นที่กล่าวว่า
아버지 하나님, 어머니 하나님
ฉันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับ
다
พระบิดาและพระมารดา
관계가 없고 상관이 없는 사람입니다.
จะไม่สามารถ สืบทอดอาณาจักรของ
하나님 나라를
พระเจ้า
유업으로 받을 수 없고
หรือเข้าสู่สวรรค์ได้
천국에도 갈 수 없는 사람입니다.
แต่ก็มีคนอย่างอิชมาเอลที่พูดว่า
이스마엘과 같이
ฉันยอมรับการดำรงอยู่ของพระเจ้าพระบิดา
아버지 하나님의 존재는 인정하지만
แต่ฉันเชื่อพระเจ้าพระมารดาไม่ได้
어머니 하나님은 절대적으로 못 믿겠다.
พระเจ้าทรงจัดพวกเขาให้อยู่ในประเภทของทาส
얘기하는 사람도 하나님께서는
ด้วย
종의 부류에 놓았습니다.
แล้วอิสอัคล่ะครับ
이삭은 어떻습니까?
บิดาของอิสอัคคืออับราฮัมที่เป็นไท
이삭은 아버지가 아브라함으로서 자유자요,
และมารดาของเขาคือซาราที่เป็นไท
어머니도 사라로서 자유자요.
ดังนั้นเช่นเดียวกับ ที่อิสอัคได้รับ
아브라함의 가정에
มรดกของ
유업을 받은 이삭과 같이
ครอบครัวอับราฮัม
오늘날
พวกเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเจ้าพระบิดาและพระเจ้า
아버지 하나님과 어머니 하나님을
พระมารดา
우리가 이제 영원한
จะสามารถกลับไปยังบ้าน
땅으로
เกิดที่นิรันดร์และรับอาณาจักร
돌아갈 수 있고 천국의
สวรรค์เป็นมรดกได้
유업을 받을 수 있다는 그러한
เราสามารถพบคำ
예언을
พยากรณ์นี้ได้จาก ครอบครัวของอับราฮัมครับ
발견할 수 있습니다. 하나님께서는
พระเจ้าทรงจัดการเรื่องเกี่ยวกับเอลีเยเซอร์
아주 명확하게 이것도 10년이라는
อิชมาเอ ล
아주 긴 시간
และอิส อัค
텀을 두고
ให้เป็นระเบียบอย่างชัดเจน
에셀과 이스마엘과
โดยใช้เวลานาน
이삭의 이 문제에 관한 서 정리를 해주시게 된 것입니다.
หลายทศวรรษ เมื่อเราพินิจพิจารณากระบวนการถือกำเนิดของอิสอัค
이삭의 어떤 탄생의 과정을 바라보게 될 때
เราก็จะพบว่าพระเจ้าทรงเปลี่ยนชื่อของอับราฮัมให้เป็นบิดาของประชาชาติมากมาย
하나님께서는 아브라함의 이름을 바꿔주었습니다. 열국의 아비로서
และทรงเปลี่ยน ชื่อของซาราให้เป็นมารดาของชนชาติทั้งหลาย
사라의 이름도 바꿔주었습니다. 열국의 어미로서,
พระเจ้าทรงประทานตำแหน่งแก่พวกเขาว่า
열국의 열국의 온 세상의
บิดามารดาของประชาชาติซึ่งหมายถึง
온 세계의 어머니라는
บิดามารดาของทั่วทั้งโลก
이런 호칭을 주었습니다.
นอกจากนี้ในลูกาบทที่
누가복음 16장에서
16 เมื่อเราอ่านคำอุปมาที่พระเยซูตรัส
예수님 가운데 부자가 죽어서
เศรษฐีนั้นก็ ตาย
저승세계 가서
และไปยังโลกหลังความตายและร้องว่า
아브라함이여 하고 이제 외친
อับราฮัมบิดาเจ้าข้าผ่านเรื่องนี้เราจึงเข้าใจได้อย่างชัดเจนว่าพระเจ้าทรง
이 광경을 통해서 아브라함의
จัดอะไรให้เป็นระเบียบเพื่อเรา
우리가 가야 될 하늘나라 유업을
ผ่านประวัติศาสตร์ของครอบครัวอับรา
누가 어떤 방법을 통해서 어떻게 받는가
ฮัม เราจะรู้ว่า มรดกแห่งสวรรค์ที่เราจะต้องไปนั้นจะ
하는 것을
ถูกมอบให้แก่ใครและผ่านทางใด
명확하게 정리를 해주신
แม้ในยุคนี้
오늘날 이 시대에도
สำหรับผู้ที่ไม่มีความเชื่อ
하늘 어머니에 대한 믿음을
ในพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
이런 사람에게 있어서
อาณาจักรสวรรค์
천국은
จะห่างไกลออก ไป
원할 것입니다.
ขอเรามายืนยันเรื่องนี้ผ่านพระวจนะในกาลาเทียบทที่
제목은 갈라디아서 26장 말씀
4 ข้อที่ 26 ด้วยกัน แต่ว่าเยรูซาเล็มซึ่งอยู่เบื้องบนนั้นเป็นไทเป็นใครครับ
오직 위에 있는 예루살렘은 자유자니 곧 무엇이라고요?
มารดาของเราทั้งหลาย
여기서
เป็นไท
자유자라는
ในที่นี้หมายความว่า
표현 자체가
พระองค์คือพระเจ้าของเราครับ
우리 하나님이라는 의미가 되겠습니다.
เป็นไทเป็นมารดาของเราทั้งหลาย
자유자니 우리
ข้อที่ 27 กล่าวว่าเพราะมีเขียนไว้ในพระคัมภีร์
10절의 말씀에서는 기록된 대로
ว่า
잉태치 못한 자여 즐거워하라.
จงชื่นชมยินดีเถิด
불어치 못한 자여 소리 질러라.
โอหญิงมันเอ๋ยผู้ไม่คลอดบุตรจงเปล่งเสียงโห่
이는 홀로 사는 자의 자녀가
ร้องเจ้าผู้ไม่เจ็บครรภ์ เพราะว่าบุตรของแม่ร้างก็ยังมีมากกว่าบุตรของหญิงที่อยู่กับสามี
남편 있는 자의 자녀보다 많음이라. 형제들아, 너희는 누구와 같다고요?
ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายเราเป็นบุตรแห่งพระ สัญญาเช่นเดียวกับใครครับ
이삭과 같이 것이니라 하고 있습니다.
เช่นเดียวกับอิสอัค
이삭과 같으려면
เราควรทำอย่างไรครับเพื่อที่จะเป็นเหมือนอิสอัค
우리가 어떤 입장이 되어야 되죠?
เราต้องเป็นบุตรของ
자유자는
พระมารดา
어머니의 자녀가 되어야 합니다.
ผู้ ทรงเป็นไทมิใช่หรือครับ
그렇지 않습니까?
อ่านข้อที่ 28 อีกครั้งครับ
다시
ดู ก่อนพี่น้องทั้งหลาย
형제들아, 너희는 이삭과 같이
เราเป็นบุตรแห่งพระสัญญาเช่นเดียวกับอิสอัคแต่ในครั้งนั้น
약속의 자녀. 그러나 그때에
ผู้ที่เกิดตามธรรมดาได้ข่มเหง
육체를 태어난 자가
ผู้ที่เกิดตามพระวิญญาณฉันใด
성령을 가진 자를 추종하는
ปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น
이제도 그러합니다.
แต่พระคัมภีร์ว่าอย่างไร
그러나
ก็ว่าจงไล่หญิงทาสกับบุตรชายของนางไปเสียเถิด
성경이 무엇을 말하느냐? 계집종과 그 아들을 내쫓으라. 계집종의 아들이
เพราะว่าบุตรของหญิง ทาสจะรับมรดกร่วมกับบุตร
자유하는 여자의 아들로
ของหญิงที่เป็นไทไม่ได้
유업을 얻지 못하리라.
เหตุ ฉะนั้น
그런즉 형제들아,
พี่น้องทั้งหลายเรา
너희는 계집종의 자녀가 아니요
ไม่ใช่บุตรของหญิงทาสแต่เป็นบุตรของใครครับ
누구의 자녀라고? 자유하는
หญิงที่เป็นไท
여자의 자녀라고 했습니다. 결국
พระมารดา
죄와는 상관없는
พระเจ้าที่นิรันดร์ของเรา
그러한
ผู้อยู่ใน ตำแหน่งที่ปราศจากบาป
위치에 계신 우리의 영원하신 어머니 하나님,
พระคัมภีร์กล่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าดูก่อนพี่น้องทั้งหลายเราเป็นบุตรแห่งพระสัญญาเช่นเดียวกับอิสอัค
하나님이 이삭과 약속의 그들로 그렇다면
พระเจ้าตรัสว่า
하나님께서
พวกเราเป็นบุตรแห่งพระ
우리에게
สัญญา
약속의 자녀라고 이렇게 말씀을 주셨습니다.
ใน 1 ยอห์นบทที่2ข้อที่
요한일서
25 กล่าว
2장 25절을 통해서
ว่า นี่แหละเป็นพระสัญญา
하나님의 약속은 이것이니
ซึ่งพระองค์ได้ทรงสัญญาไว้แก่เรา
곧 즉
คือโปรดให้มีชีวิตนิรันดร์
누구를 통해서 얻어진
อิสอัค ได้รับมรดกผ่านทางผู้ใดครับ
그래서 오늘 여러분과 제가
เพราะฉะนั้นเพื่อจะได้ บังเกิดใหม่เป็น
이삭과 같은
บุตรแห่งพระสัญญา
약속의 자녀로
เช่นเดียวกับอิสอัค
태어나기 위해서
เราต้องเป็นบุตรของพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์ครับ
하늘 어머니의 자녀가 되어야 로마서 8장 16절의 말씀을 함께 보겠습니다.
พิจารณาดูในโรมบทที่ 8 ข้อที่ 16 ด้วยกัน พระวิญญาณนั้นเป็น พยานร่วมกับวิญญาณจิตของเราทั้งหลายว่าเราทั้งหลาย
성령 역시 우리 영으로 더불어 우리가
เป็นบุตรของพระเจ้า
하나님의 자녀인 것을 증거하시나니
และถ้าเราทั้งหลายเป็นบุตร แล้ว
자녀이면 또한
เราก็เป็นทายาท
곧
คือเป็นทายาทของพระเจ้าและเป็น
하나님의
ทายาทร่วมกับพระคริสต์เมื่อเราทั้ง
그와 함께한 후손이
หลายทนทุกข์ทรมานด้วยกัน
우리가 그와 함께 영광을 받기 위하여
กับพระองค์นั้นก็เพื่อเราทั้ง
고난을
หลายจะได้ศักดิ์ศรีด้วยกันกับพระองค์ด้วยเพราะข้าพเจ้าเห็น
함께 받아야 할 것입니다. 생각컨대
ว่าความทุกข์ลำบาก
현재의 고난은
แห่งสมัยปัจจุบันไม่สมควรที่จะเอาไปเปรียบกับศักดิ์ศรีซึ่งจะเผยให้แก่เราทั้งหลาย
장차 우리에게 나타날 영광과 좋게 비교할 수 없는 장차 우리가 누릴 하나님의 자녀로서의 그 영광
ศักดิ์ศรีที่เราจะได้รับใน อนาคต ในฐานะบุตรของพระเจ้านั้น
너무나도 엄청난 영광입니다.
รุ่งโรจน์อย่างแท้จริง
하늘의
บรรดาทูตสวรรค์ที่เป็นโกดเท่าดวงดาวบนท้องฟ้าจะกล่าวว่าให้เราไปเยือนเมืองนี้ในวันนี้
무별 속에 별과 형제들 오늘은 성으로 내일은
และไปยังดาวดวงนั้นในวันพรุ่งนี้ วันที่เราจะได้รับใช้เช่น นี้
인도를 받게 될
กำลังจะมาถึงในไม่ช้า
이제 머지않은 가운데 있습니다. 여러분,
เพื่อเข้าสู่โลกอันรุ่งโรจน์นั้น
그 세계
ให้เราเอียงหูฟังพระวจนะของ
향해서 더욱
พระบิดาและพระมารดาให้มาก
하늘 아버지
ขึ้น
말씀에 또 귀 기울이시고
ด้วยหวังว่าบรรดาบุตรแห่งซิโยนทุกคนจะยึดมั่นในความเชื่อนี้จนถึงที่สุดและ
끝까지 이 믿음을 굳건히 지키시고 큰 축복과
รับพระพร
큰 하늘의 상급 받는
และรับรางวัลอันยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์อย่างมากมายผมขอจบคำเทศนาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ
축복을 다 되시길 바라면서 말씀 마치도록 하겠습니다. 감사합니다.